วันนี้วันที่21มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้านางนวรัชจันทคามขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแดรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธารรม,มังมุนิราชาสสุนันตุสัขโมคทางสักเเคกาเมจรูเปคิริสิครัตเตจันตลิเขวิมาเีทีเปรลเถจคาเมตาร้วนาา่นนาคาเฮนีเคหาวัตถุมหิเขตเตภูม,มาจายันตุเทวาชรัทธารวิสเมียะขาคันทพนาคา ตตาทันตาสันติเกยังมุนีวะราชานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนากาโ r อยัมพทันตาธรรมสาวนากาโ r อยัมพทันตาธรรมสาวนากาโ r อยัมพททน,น,นตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมีนาสากาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมีนาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมีนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สบทกลาบพรัตนา,ตายัยอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตพระควาตาธรโมธรมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระควาโตสาวกสังโคสังคงังนามามิ 4. บทสวด มานาการสิทธิคาถานโมตัสสะพระคะวะตอะอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคะวะตอะรรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคะวะตอะอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดใจสรณคมนปาทะพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรนังคัจฉามิ ทุติยมปีสังคงังสารนางคัจฉามิตติยมปีพุทธังสารนางคัจฉามิตติยมปีธรรมังสระนางคัจฉามิตติยมปีสังคังสารนางคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนางอัญยังพุทโทเมสารนางวรังเอเตนะสัจจาวัชเณสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารนางอัญยังธรรมโมเมสารนางวรัง เอตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมหโหตุสัพพทานัตถิเมสารนางอันยังสังโฆเมสารนางวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติเมหโตุสัพพทาเกิพุทธานุสติอิปิติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกัวิทวนุตตโรปุริสาธรรมสารถีิสัทธาเทวมนุสานางพุทโธภควาติ แปดสังทำมนุคติรรมานุสติสว่าขาโตภพระควตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติเก้าสังคานุสติสุปฏิปนันโนพระควโตาสาวกส,วกสวกังโฆอุชุปฏิปนันโนพระควโตาสาวกสวกังโฆยายาปฏิปนันโนพระควโตาสาวกสวกังโฆสามีจิปฏิปนันโนพระควโตาสาวกสวกังโฆ ยตที่ตังจัตตาลีปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคาราเอสาพะควะโตสาวะกะสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตตร,รังปุญญเขตตังโลกาาัสสาติสิบรัตนสูตรยาณิทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตรลิเขสัพเพวภูตาส สุมาณาพระวันตุอโธป,ปิสก,กัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสาเพเมตังกรุธมามนุสยาปชายะทิวาจะรัตโตจหรันติเยพลิง แตสมาหิเนรคัฏะอปมัตตายังกินจีวิตตังอิทวาหูรังวาสักเคสวายังรัตนางปณีตังนาโนสมังอิทิตาคเตนะอิธรรมปีพุทเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหูตุขายังวิลาคังอมตังปณีตังยัตชคาสักยมูนีสมาหิโตนาเตนะธรมเณนะสมัติกินจิอิธรมปีธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหู ยัมพุทธเศษโถปริวันณนียสุจริงสมาธิมานันตาลิกันยามาหุสมาธินาเตนสโมนวิชติอิทัมปิทัมเมรัตนังปณีตังเอเตะสัสตนะสวัวติหุตุเยปุคลาอัฏฐสตังประสัทธา จตาริเอตานิยุคานิหนตุเตทะขีเนยยาสุขตัดสาสาวกาเอเตสุทินานิมหัพลานิอิธามปีสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุป,ปยุตามนัสาทันหีนะนิกามิโนโคตามสาสานามหีเอต,ตัติปต,ตาอมตางวิไคหะ รัทธามุธานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยถินทกขีโลปัทะวิงสิตาสิตโตสิยาจตุพิวาเตพีอสัมปะกัมปิโยตถูปะมังสับปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสติอิธรรมปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอรลิยสัจจานิวิภาวยันติคามพีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติผู้สัปปมัตตานเตพระวังอัฐามามาธิยันติอิทัมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหตุสหวัสธัสนะสัมปธายะายสุธรรมาชหิตาพวันติสกายาทิฏิวิกิชิตติตันจาก สีลับพระตังวาปียะทัติกินจิจตูหาปาเยหิจะวิปปมุตโตชาจาพิฐานานิอภพโพกาตุงอิธรมปีสังเครัตะนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหูตุกินยาปิโสกรมมังกรโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทธเจตาสาวาอภาพโพโสตัสะปติฉายะอภะพพตาติถะ ปทัสวุตตาอิทามปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนบปะคุมเพยยถาผุดสิคเตคิมหานามาเสปัธามัสมิงคิมเหตถูป,ปะมังธรรมาวรังอเทสยินิพานคามิงปริมังหิตายะ อิธรรมปีพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญยุวรทวรา,าหาโรอนุต,ตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปีพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานางนาวังนัตถิสัมภว,วังวิรัตจิตายาติเกภะวสมิงเตขีนาพีชาอาวิลุนหิชันทา นิพันติทีรายถายาัมปฏิปโปอิธัมปีสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมมาคตานิ ภูมานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวัติหตุยานิทะผูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเกตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวัติหตุสิบสิบเอ็ดอาตานะติยปริบทยอ่อ สัพพาโลคะวินิทมุตโตสัพพาสันตาปวัชิตโตสัพพาเวรามติกันโตนิพุตโตจัตตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชนตตสัพพาโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรารโย ο, สุขีทีกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสองอาทิตตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพคควาขยายังวิหารติขายาสีเสสัทิงพิขุสหัสเสนะตัตตร,ระโขพะควาพิขุวามันเตสิสัพพังพิขเวอาทิตตังกินจีพิขเวสัพ,พังอาทิตตัง จากขุมทิขเวอาทิตตางรูปาอาทิตตาจากขู่วิญญาณังอาทิตตางจากขู่สัมผัสโสอาทิตโตยามปิดทังจากขู่สัมผัสสัจจยญาอุปัช,ชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตามปีอาทิตตางเกนะอาทิตตางอาทิตตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามารเนนโสเกหิปริเทเวหีทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปิดทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวททยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชย ชาติยาชรามารณเนนาโสเกหิปริเทเวหิท te <combined> yani, ุกเกหิโทมนาเสหิอุปยาเสหีอธิตตันติวทามิคานังอธิตตังคันธาอธิตตาคานาวิญญานางอธิตตังคานาสัมผัสโสอธิตโตยามปิดทางคานาสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตามเปียอธิตตังเกนะอธิตตังอธิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามรารณเนนาสโสเกหิปริเทเวหิทุเทขหิทโทมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัามิชีวหาอาทิตตารสา,าอาทิตตาชีวหาวิญญาณังอาทิตตังชีวหาสัมผัสโสอาทิตโตยามปิดทางชีวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัช,ชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขมาสุขขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณีนาสโสเกหีปริเท,ทเวหีทุเขหีโทมนาเสหีอุปยาเสหีอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตผูตัดถพาอาทิตตากายวิญญานางอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยามปีทางกายสัมผัสสัป,ปจะยาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคคินาโทจักคินาโมหคินาอธทิตตังชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริเทเวหีทุเขหิโทมนเสหีอุปยาเสหีอาทิตตันติวัามิมโนอธทิตโตธรรมาอธทิตตามโนวิญญาณังอธทิตตังมโนสัมผัสโสอธทิตโตยัมปิทางมโนสัมผัสสัจจยาอุปจชติเวทยิตัง สุขขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหีทุขเทขหิโทมนาเสหีอุปายาเสหีอาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอริยาสาวกุกจักขูสมิงปีนิพพินทติ รูเปสุปีนิพินทติจกักขูวิญญาเนปีนิพินทติจกักขูสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีทางจากักขูสัมผัสสัปัจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุข,ขวะอทุข,ขมะสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขมาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทติคานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณีปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยามปิดทางคานาสัมผัสสัจจยญาอุปัชติเวทยิตังสุข,ขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุข,ขังวาตัสสมิงปีนิพินทติชีวหายปีนิพินทติรเสสุป,ปีนิพินทติชีวหาวิญญาเนปีนิพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิดทางชีวหาสัมผัสสปัจจยญาอุปัชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติโพตัดเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิดทางกายะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมานาสมิงปีนิพินทติธรรมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติ มนสัมผัสเสปีนิพพินทติยามปีทางมโนสัมผัสสัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัดสมิงปีนิพพินทตินิพพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรมจริยางกตังกรณียงังนาปรัง อิทาตายาติปชานาติติอิทธโมวจาภควาอัตตมนาเตภิขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจ่าปนาเวยากรณสมิงพิญญามาเนตัสสะภิขุสหัสสสะอนุป,ปาทายะอาสาเวหีจิตตานิวิมุตจ,จิงสุติ 13. อนัตตลักษณะสุตังเอวเมสุตังเอกลง สมยังพักวาพารานสียังวิหารติอีสิปัตเตนีมิคทาายตัดตระโขพักวาปัญจวคีเยพิกขุอัมเตสิรูปังพิกเขเวอนัตตารูปัญจาหิทังพิกเขเวอัตตาอภวิสานยิทังรูปังอาภาทายาสังวเตยะาับเพถาจะรูเปยอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยะสมาจะโขพิกเขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายาสังวตติ นัจารพติรูเปเอเวังเมรูปังโหตูเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจหิาทางพิขเวอัตตาอภาวิสานายิทงังเวทนาอภาทายะสังวตเตยยะพเพถาจจเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจะโขพิขเวเวทนาอนัตาตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวตตินจารพติ เวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจาหิธางพิกเวอัตตาอภาวิสานายิทงังสัญญาอภาทายะสังวตเตยละลับเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยะสมาจะโขพิกเวสัญญาอนัตตาตัดสมาสัญญาอภาทาวะสัง สังวัตติน่าจะรับพติสัญญายะเอวังเมีสัญญาหูตูเอวังมสัญญามาหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจาหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสังสูนะยิิทังสังขาราอภาทายะ สังวัตเตยุงละเพทาจากสังขาเรสูเอวังเมสังขาราหุนตูเอวังเมสังขารามาอหิสุนติยัสมาจะคโหพิกเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายสังวัตตันตินจรพติสังขาเรสูเอวังเมสังขาราหุนตูเอวังเมสังขารามาอหิสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังพิขเวอัตาอาภวิสานยิทังวิญญาณังอาาทายาสังวตเตยยาลัเพทจากวิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติจัสมาจากหัพิคเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาาทายาสังวตตินาจะลับพติวิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเม วิญญาณังมาอโหสิติตังกินมัญญาถาพิขเวรูปังอนิจจงวาอนิจจงวาติอนิจจพันเตยัมปนานิจจทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจจทุกขังวิปารินามธธามังกลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมาเอโสหมัสมีเอโสเมอาตาติโนหิตังพันเต ตังกินมัญญถาพิกเวเวทนานิจาวอนิจาวาตีนิจาพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขขังวาตีทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปารินามธรรมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาพิกเวสัญญาณิจาวอนิจาวาตีนิจาพันเต ยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปาลิณะนธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสีนาเอโสอัตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิกเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปรินามธรรมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมาเอสโสหมัสมีนาเอสโธมีอัตตาติโนเหตตังพันเต ตังกินมัญญาถาพิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาตีอนิจังพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปปารินามธรรมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัดสมาติหาพิขเวยังกินจีรูปังอตีตานาคตาปจจุปันนางอชต ตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาฮีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามเนโสหะมัสมีนาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายัทถทัพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปจุปันาอัชตาวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพา เวทนาเนตังมมะเนโสหามัสมีนเมโสอัตตาติโนยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัทพพังยากาจิสัญญาอติตานาคตะปจจุปนาอัชตาวาพหิตทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนางวาปนีตา วายาทุเลสันติกเกวะสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมามัสมินามเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายาทะทัตทปังเยเกยจิสังขาราอติตานาคตาปัจจุปันาอัชตาวาพะหิท้าวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวายาทุเลสันติกเกวะสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมามัสมินามเมโสอัตตาตินโน เอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายัตถทัพพังยังกินจีวิญญาณังอตีตานาคตาปจจุปันังอจตาวาพระหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมีนาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายัตทัพพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตตวาอริยสาวโกรูปัดสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขารเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิริชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญานังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยางกตังกรณียังนาปรัง อิทัตาญาติปชานาติติอิทธมโวจักภควาอัตตามนาปัญจวัคคียาพิขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมีนจาปนาเวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานางพิขูนางอนุปาทยะอาสะเวหิจิตยะตานิวิมุตจิงสูติ